Kids AnnaAnda
อันนี้มีซานต้าคลอสด้วยนะคะ เด็กๆซานต้ามาอีคิวเห็นซานต้าไหมครับ นาอันดา เมื่อกี้ซานต้าเขาทำของขวัญตกเอาไว้อะ ใช่ค่ะ ต้องหาไหมคะ ใช่อยู่ในทรายนี่แหละ เมื่อกี้ซานต้าเขากระซิบบอกหมาไว้ โอเคไหมอันดาอันดาอีคิวช่วยกันหาของขวัญที่ซานต้าทำตกเลยนะคะ นี่นะคะเด็กๆก็มาเที่ยวเซ็นทรัลนะคะวันนี้ อันดานะ1 2 3 1 2 3สวยค่ะ ซานตาคลอสตัวใหญ่มากเลยนะคะกอดต้นคริสต์มาสอยู่ มารักต้นคริสต์มาสนะคะ เขาเป็นเพื่อนกันไงคะ
แต่คริสต์มาสไม่มีป่า แต่ฉันเป็นเจ้าของ
อย่าไปต่อยเขาลูก เดี๋ยวซานตาคลอสแตกนะคะลูก อีคิวซานต้าตัวใหญ่ คิวไปไหนครับ อีคิวขึ้นเวทีเหรอครับ อีคิวขึ้นเวทีแล้วนะคะ ขึ้นข้างหลังลงข้างหน้านะคะ อีคิวลงได้ไหมครับ อีคิวลงด้านหลังครับมีบันไดครับ ไปครับ อีคิวหนีแล้วค่ะ คิวบอกผมไปดีกว่าครับ เนี่ยค่ะ อีคิวเราได้รถตลอดนะคะทุกคนอุ้ย รถตกแต่งด้วยคริสต์มาสด้วย บ๊ายบายค่ะนี่มีซานต้าด้วยนะคะทุกคน
มีแค่ป๊าป๊าคนเดียวที่ไม่มีชุดคริสต์มาส
นี่นะคะ น่ารัก เด็กๆบ้านนี้ไม่สนใจกล่องสุ่มเลยนะคะ เดินเลยค่ะ
แล้วจบ
<laughs>
ทางสูงไง
<laughs> กังซุงไง ไปค่ะ
ว่าของ
อีคิวรถแรงไหมครับ รถแรงไหมครับ แรง บีบแต่หน่อยบีบแต่หน่อยคิวบีบแต่หน่อย <laughs> อันดานะหิมะโปรยแล้ว อีคิวหิมะร่วงมาเยอะเลยครับ เด็กๆหิมะตกแล้วค่ะ อันนาเดี๋ยวหิมะเข้าตาหรอกลูก <laughs> หิมะเข้าตานาตาบอดนะคะ บ้านคิวมีแมวกับหมาด้วยนะคะ บ้านด้านหลังไหนหลังนี้หรอ หลังนี้ใช่ไหมคะ ต้องเข็นอยู่ในเลนนะคะ บันไดเลื่อนขึ้นไม่ได้ครับ อีกทีต้องขึ้นลิฟต์ครับ
เพราะว่าคือมีรถเข็น
ใช่ ในนี้มีซานต้าคลอสด้วยนะคะ เด็กๆซานต้ามาอีคิวเห็นซานต้าไหมครับ นาอันดา เมื่อกี้ซานต้าเขาทำของขวัญตกเอาไว้อะ ใช่ค่ะ ต้องหาไหมคะ ใช่อยู่ในทรายนี่แหละ เมื่อกี้ซานต้าเขากระซิบบอกม้าไว้ โอเคไหมอันนาอันดาอีคิวช่วยกันหาของขวัญที่ซานต้าทำตกเลยนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปหากันเลยค่ะ
ตรงนี้ไม่มี
อันดาไม่โรยทรายใส่หัวน้องค่ะ
อันนาทำไดโนเสาร์ ทำอะไรเหรอ ตามหาสมบัติเหรอ
ใช่ค่ะ เจอยังคะ
ฮะ
ขุดตรงนี้จะเจอไหมคะ มันต้องอยู่ทั่วๆหรือเปล่าลูก
น่าจะใช่แต่เรา ใส่อ่างก่อน จะลงไปชมซะหน่อย
มาเลยค่ะอนาดาสไลด์ลงมาเลยค่ะ ลงมาเสร็จก็ขุดทรายต่อนะคะทุกคน
สไลด์ก่อน
รออีคิวด้วยครับ มาค่ะ <laughs> อีคิวไปสไลด์เสร็จก็เอาทรายมาใส่ในนี้นะคะทุกคน เต็มยังครับพี่คิวเต็มยังครับ
ไม่เลย อันดาจะทำไดโนเสาร์ขึ้นอีก
อันนี้อะไรคะอันนา
ไดโนเสา ร์
อันดา
ไดโนเสาร์ขึ้นอีก
ไดโนเสาร์ขึ้นอีก เป็นยังไงคะไดโนเสาร์ขึ้นอีก
เดี๋ยวทำให้ดู ดูนะไดโนเสาร์ขึ้นอีกแป๊บนึง ได้ก็
ตู้มเลยนะคะ อ๋อ จะเป็นไดโนเสาร์เหรอคะลูก
ว่าไดโนเสาร์ขึ้นอีก
ไหนคะ อ๋อเนี่ยเหรอคะไดโนเสาร์ขึ้นอีก
ใช่แล้ว เอาลงไปใส่ไม้กวาดก่อน ไม่ใส่เลย
เจอยังเด็กๆเจอกล่องสมบัติของซานต้ายังคะ
ไม่คุณก่อน
อีคิวที่ขุดอยู่นี่ครับคิวที่ขุดอยู่นี่ครับ
อันน่าเราต้องหาเหรอ
อีคิวอยู่ตรงนี้ครับ
น่าเราต้องหา
เจอยังครับ เจอสมบัติยังคะลูก เด็กๆก็ช่วยกันหาใหญ่เลยนะคะ เจอไหมอันนาอันดาเจอไหมคะลูก เจอไหมคะ ยังไม่เจอนะคะ อีคิวไปแล้วอีคิว อีคิวขี่ม้าไปตามล่าเจ้แล้วนะครับ อีคิวบอกไม่เอาแล้วครับเหนื่อยครับ อีคิวบ๊ายบายมาม้าเลยค่ะ ให้ไหมให้เจ้เล่นได้ไหมครับให้เจ้เล่นตัวนี้นะครับ อันดามียังอันดามีม้าขี่กับเขาไหมคะ
ไปไหน อันดา ไป กำลังทำอาหารใหญ่ๆ
อันนี้กระทะเหรอคะลูก จะได้กินไหมคะเนี่ย
ได้กิน
ทำอะไรคะเมนูอะไรคะอันดา
กะเพราทอด
กะเพราทอดนะคะทุกคน
นี่อะไรอ่ะ
แล้วตกลงวันนี้เราจะเจอสมบัติของซานต้าไหมคะวันนี้
อุ้ยผิดขอต่อจริงๆผิดขอต่อจริงๆนะ
วิ
ช่วย
ทุกคน ใช่เปล่า อุ้ย อุ้ยมีอะไรบ้างอะข้างในอะลูก
ทองกับกิฟ
อุ้ยมีเขากวางเรนเดียร์ด้วยทุกคน
ใส่เขาค่ะ
ซานต้าอะไรใส่เขาใส่เขา
ใส่เขา
<laughs> อันนาใส่ให้อันนา
อันนั้นใส่
นี่นะคะ
นี่ ได้เขามาด้วย
นี่ซานต้าให้เขากวางเรนเดียร์มาด้วยนะคะทุกคน
มาใส่ แต่นึงได้ทองด้วย
ไหนขอดูหน่อยสิคะสวยไหมคะ อุ้ยสวยมากค่ะอีคิวได้แล้วครับ
ทอง
ทองนะคะทุกคน
ทอง
ทองทองยุบทอง
เราจะเอาทรายกลับไปเป็นของขวัญ
อุ้ย มีกี่ก้อนนะคะลูก มี3ก้อนพอดีเลยค่ะ ยาฮู
คนละอันเลยคนละอันเลยได้สามอันพอดี
อันดานาได้ทองคนละแท่งเลยค่ะลูกเก็บแล้วทองแพงด้วยตอนนี้ลูก
ติด
อีคิวมาม่าขอได้ไหมครับทอง
เราจะเอาทรายสวยๆไปให้เคนต้ากับ
อ๋อเราได้ทองแล้วเราก็ตอบแทนซานต้าด้วยการเอาทรายใส่คืนให้นะคะทุกคน
ให้ปลาวาน ออกไป
เอาทองมาฝากมาม่าก่อนไหมคะเอาทองมาฝากมาม่าก่อนนะคะ
เซนต้ากับ
ทองมาฝากมาม่าก่อนนะคะ
จะขุดตรงนี้แหละ
นี่อันดาเขาจะตอบแทนซานต้าด้วยการให้ปลาหมึกเป็น1ตัวนะคะทุกคน ฝังเอาไว้นะคะ เด็กๆคนไหนอยากได้ของขวัญนะคะก็ตามมาขุด ได้นะคะนี่ อันนาดาฝังไว้ตรงนี้นะคะทุกคน เรียบร้อยไหมคะอันดาฝากเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยยังคะลูก เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนาได้ของขวัญเป็นเขากวางนะคะ นี่ น่ารักเลยค่ะ
ป้าอีคิวเหรอ
ซานต้า EQ ซานต้า EQ ตอนนี้ EQ เอามาใส่หัวอีกแล้วนะคะทุกคน
ใช่
อันดานะ EQ เป็นอะไรอะลูก ไปช่วย EQ ก่อนแล้ว EQ เป็นลมทุกคน ขอแค่ต้องการคนมาช่วยแค่นั้นนะคะทุกคน EQ เป็นอะไรครับ EQ บอก EQ หมดแรงนะคะ คิวสไลเดอร์โชว์หน่อยแล้วสไลเดอร์โชว์มาม่าหน่อยครับ มาเลยครับโอ้เก่งมากครับ โอเค คิวเก่งครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ใช่พี่บอกใช่นะครับ เอาอีกแล้วครับ ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย